พอดีผมมีสันคอหมูที่ซื้อ เก็บเอาไว้นะฮะแล้วมันมีเหลือเยอะแล้วไปซื้อมาใหม่ทีนี้ก็จะเอาของเก่ามาหมัก เก็บเอาไว้ทอดวันหลังได้นะครับ อันนี้ผมใส่ แป้งทอดกรอบไป1ทัพพีครับผมจะใส่ ไข่ลงไป1ลูกครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะหมักหมูเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็พริกไทยครับสัก1ช้อน ชาครับ น้ำตาลทรายครับ1ช้อนชาครึ่ง ซอสปรุงรสครับ สัก2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับ1ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราก็ จะคนมันให้เข้ากันครับ แป้งไม่ยอมละลายผมใส่น้ำไปสัก ครึ่งถ้วยครับ แล้วก็เตรียมหั่นหมูครับเพื่อที่จะเอาไปหมักครับ สำหรับหมูอันนี้เป็น ส่วนสันคอหมูนะครับ ก็จะมีไขมันแทรก ทำให้มัน นุ่มนุ่มกว่า สะโพกนะครับสะโพกมันก็จะแข็งหน่อยนึงแต่ถามว่า ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับราคาก็ถูกด้วย สันคอนี่ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็หั่นหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็นี่น่าจะประมาณเกือบโลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหมักครับ ตอนนี้น้ำหมักที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนแบบ อยากให้มันรสอร่อยก็รสอร่อยกว่านี้เค็มกว่านี้ก็เติมเพิ่มไปได้นะครับใส่พวกซอสไอ ผงปรุงรสอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา หมูที่หั่นไว้สันคอหมูนะครับลงไปหมักครับ หมักทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ เข้าตู้เย็นเก็บไว้ เราจะเอามาทอดเมื่อไหร่ก็ ทอดได้เลย แต่ถ้าเกิดจะทอดเลยนี่ก็ควรจะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับให้มัน ซึมซับรสชาติเข้าไปใน เนื้อหมูหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ การหมักหมูของผมนะครับ ส่วนประกอบก็มีไม่เยอะนะครับเพื่อนๆก็อยากจะทดลองลงไปหมักดูก็เชิญครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ วิธีหมักหมูสูตรของผมเองครับสวัสดีครับ